ครองคอยอยู่ข้างๆเราตลอด โดยที่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยเป็นผู้นำเป็นกำลังใจให้กับเรา
หลวงพี่โชคโชคดีนะที่ว่ามีหลวงพ่อธรรมะท่านให้โอกาสโอกาสที่ให้พระธรรมญาติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูป ได้เดินเส้นทางนี้ แล้วก็ให้โอกาสญาติโยม ได้มาทำบุญใหญ่ได้มารับบุญใหญ่
พอเห็นโยมแม่มา โยมแม่ก็ ก้มลงกราบแกบอกว่าแกปลื้มมากๆครั้งที่สุด แกปลื้มตั้งแต่บวชมาจนครั้งนี้แกปลื้มมากกว่า ยิ่งได้เมื่อเมื่อเมื่อตอนบ่ายได้ลูกอมจากหลวงพ่อ ฉันลูกอมไปด้วยก็ตึกนึกถึงดวงแก้วหรือองค์พระไปด้วย กลั่นในลูกอมในปากใสเป็นแก้ว <laughs> ก็ ปลื้มครับปลื้มปลื้มยิ่ง ยิ่งยิ่งใกล้ถึงเส้นทางเมื่อไหร่ ก็ยิ่ง มีกำลังเพิ่มยิ่งขึ้น
มานั่งเนี่ยค่ะเป็นแถวยาวซึ่งไม่เคยเห็นเลยค่ะ ไม่เคยเห็นในในชีวิตเลยเนี่ยเพิ่งเคยเห็น เป็นนิมิตหมายดีมากเลยแล้ววันนี้ทั้งวันนะคะ แดดก็ไม่มีเลยค่ะแดด ไม่มีเลยเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะคะ แล้วก็ นี่ฝนตกด้วยค่ะเนี่ยพรมน้ำมนต์มาให้เลย
เหมือนได้มีสิ่งที่มาโปรดอะค่ะ เหมือนกับตอนที่ว่าก่อนที่จะมานี่ก็เหมือนอยู่ๆก็ฟ้าก็แดดก็ไม่ร้อน มีฝนโปรยปลายลงมาเหมือนกับมีเขาก็พรมน้ำมนต์ลงมาให้ แล้วอย่างเห็นพระธุดงค์เดินมาบางองค์ท่านขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ยังสู้ยังเดิน เรานั่งเรารู้สึกเมื่อยแต่ว่าพอเห็นท่านเดินมาแล้วรู้สึกปลื้มมาก เพราะว่าเออขนาดเท้าท่านเจ็บท่านยังเดินธุดงค์ รู้สึกดีใจอะค่ะ เหมือนกับว่าสักครั้งหนึ่งถ้ามีแบบนี้อีกก็จะให้ลูกหลานไปบวชค่ะ อยากให้ลูกหลานไปบวชเหมือนเราปลื้มมากแต่อยากเหมือนว่า ในขบวนนี้ถ้ามีลูกหลานเราอะเราจะดีใจมาก เหมือนกับทุกคนคุยกันหมดแล้วค่ะ เนี่ยหลานที่มาทุกคนบอกโอ้ไว้มีโอกาสหน้าหนูจะเดินไปให้ป้าไหว้ว่าอย่างนี้ <laughs>
เห็นพระเดินมาดีใจมาก โตขึ้นผมอยากจะบวชเดินไปเดินธุดงค์แบบนี้มั่งอะ
พวกเรามาจากสมุทรสาครมีชาวมอญพม่ามาทำบุญกัน แล้วก็มาสองร้อยกว่าคนครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าพระธุดงค์มาเดินธุดงค์ เรามาทำบุญกัน เราเห็นพระธุดงค์มากมายแล้วก็ได้อบอุ่นมาก ได้บุญมากครับ
ดีใจมากปลื้มมากมาเจอประเทศพม่าไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลยอยากให้หลวงพ่อ จากแบบนี้บ่อยๆ ผู้หนูเป็นพระพุทธศาสนาไม่ทอดทิ้งถึงแม้ว่าเป็นมาทำงานที่เมืองไทยเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆเราละ พระพุทธศาสนาเราไม่ทอดทิ้งพระพุทธศาสนา เท่าที่เราช่วยได้ ปู่ย่าตายายไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลยเรามีบุญขนาดไหน ลาหลวงพ่อมากๆขอให้หลวงพ่ออายุยืน
เราเป็นคนที่เราชอบทำบุญ และมาเรื่องบุญที่มาหาถึงที่นี่เนี่ยผมว่าหายากนะคนต้องวิ่งไปหาบุญนะ แต่ถ้าบุญวิ่งมาหาถึงที่เนี่ยพี่ ผมว่าน้อยมากนะ น้อยคนมากนะที่บุญวิ่งมาหาถึงที่นะ วิ่งมาหาเราแล้วไม่ใช่เข้ามาองค์เดียวนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรูป ผมว่าไม่ใช่ของง่าย แล้วไม่ใช่ของที่เกิดง่ายๆผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากอัศจรรย์จริงๆ ผมถือว่าเป็นโชคดีของผม ตั้งแต่ตั้งแต่เห็นว่าเอาเอาเสื่อปูแล้วมีให้โรยดอกกุหลาบเนี่ยนะฮะ ผมว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะว่าพระที่เดินมาระยะทางสามร้อยกว่ากิโลเนี่ยสามร้อยหกสิบห้ากิโล ปวดนะครับ ปวดเท้ามากนะครับพื้นถนนหินอะไรนะครับมองไปเนี่ยเห็นพระเดินมาปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง โอ้โหเห็นแล้วความลำบาก เราเดินนักกิโลหนึ่งสองกิโลเรายังแย่นะแต่พระธุดงค์ท่านเดินถึงสามร้อยหกสิบห้ากิโลผมว่าสุดยอดแล้วครับหายากครับความปลื้มปิติที่เห็นเนี่ย ดีใจสุดๆไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยจะทำให้คนเห็นว่าศาสนาของเราเนี่ยต้องยืนยืนต่อไปศาสนาพุทธเป็นศาสตร์นี่สำคัญที่สุดอยู่แล้ว
ก็รู้สึกรู้สึกดีนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเราเราไม่เคยได้เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกเป็นนิมิตหมายที่ดีอะค่ะ จากจากที่แบบเราเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะ ล้มก็ได้ลุกก็ได้อย่างเงี้ยแต่พอเรามาเจอเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกดีค่ะ
มันเป็นความรู้สึกมันปิติในในอกนะฮะในใจนะฮะมันมันมัน
เกิดความปิติ
มันเกิดความปิติในใจแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจมากๆเป็นอย่างที่สุดแล้วก็จะแนะนำหลายๆคนที่เราได้รู้จักครับว่าให้ให้มันไปร่วมในงานมันอย่างนี้ด้วย
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอปรากฏการณ์แบบนี้ รู้สึกปลาบปลื้มมากค่ะ รู้สึกว่าเอ่อทำให้เรามีจิตใจผ่องแผ้วมากขึ้นน่ะค่ะ อยากให้มีปรากฏการณ์อย่างงี้บ่อยๆค่ะ คือเห็นพระเยอะขนาดนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าศาสนายังยังยังคงอยู่กับเราและอยากให้เอ่อพระพุทธศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆอะค่ะ อยากให้มีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จะรอรออย่างงี้ทุกปีอะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ต้นปีหลังจากที่น้ำลดแล้วก็มีพระ มาธุดงค์แล้วก็ได้มาใช้สถานที่ของวัดคลองขวาง จริงๆก็อยากจะให้เกิดมีอย่างนี้ มานานแล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งที่ให้เกียรติวัดคลองขวางที่ได้เดินทางมาพักเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ของ กระผมเป็นอย่างสูงยิ่ง ท่านทั้งหลายเหล่านี้อีกจำนวนไม่ใช่น้อยก็จะเป็น กำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปอย่างแน่นอนนี่คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะอย่างแน่นอนรวมทั้งประชาชนก็มีความปลื้มปิติ ยินดีแล้วก็ เป็นการยกระดับในในเรื่องของความศรัทธาก็จะสูงยิ่งขึ้นไปอีก
พวกผมก็รู้สึกภาคภูมิใจในภารกิจที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มอบหมายในครั้งนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้ให้โอกาสพวกเราทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปได้ออกมานะครับ ประกาศกล้องให้โลกได้รู้ว่านะครับ พระพุทธศาสนายังคงจะอยู่คู่กับพุทธศาสนิกชน แล้วก็ของทั้งชาวไทยและของโลกตลอดไปนะครับ และพวกเราสัญญาว่าทุกย่างก้าวนะครับ เราจะทำให้เป็นย่างแก้ว แล้วเราจะนำแก้วทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกนี้นะครับ ร้อยเป็นมาลัยนะครับ เพื่อจะนำเป็นของขวัญไปถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ